สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คุณอยู่กับเภสัชกรนะครับใน FASLive นะครับ สุขภาพดีที่ร้านยาฟาสซิโนนะครับ รายการที่จะมาชวนและก็แชร์ข้อมูลสุขภาพดีๆ ทุกวันจันทร์นะครับ ทางเพจ Facebook Fascino Thailand นะครับ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือว่า ทางของการใช้ยานะครับ แล้วต้องการปรึกษาเภสัชกรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ มาทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามนะครับ มาทางเบอร์โทร 021116999 นะครับ หรือจะมาทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ Fascino Thailand นะครับ หรือ IG นะครับ @Fascino Thailand ครับ TikTok Fascino Thailand นะครับ หรือ YouTube นะครับ Fascino Thailand ครับ Line @Fascino Thailand นะครับ หรือเว็บไซต์ www.fascino.co.th ครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของยาโมนูพิราเวียนะครับ ในส่วนของยาโมนูพิราเวียนะครับ ก็จะเป็นยาที่อยู่ในรูปแบบของยากินนะครับ โดยที่จะผลิตนะ ในบริษัทนะครับ Ridgeback Biotherapeutic นะครับ ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็มีได้ความร่วมมือนะครับ กับบริษัท Merck นะครับ ประเทศเยอรมันนะครับ โดยยาตัวนี้เนี่ยก็จะมีฤทธิ์นะครับ ในการที่จะต้านเชื้อโคโรนาไวรัสได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคของซาร์นะครับ หรือโรคเมอร์นะครับ แล้วก็รวมถึงโรคโควิด -19 ด้วยกันนะครับ โดยงานวิจัยนะครับบอกว่าตัวยาของโมนูพิราเวียนะครับ สามารถที่จะลดอัตราการเข้าโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็สามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้ถึง 50% เลยนะครับ ในส่วนของยาที่ใช้นะครับในการรักษาโควิด -19 นะครับ ในประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ก็ทางอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ ก็ได้กล่าวว่าแนวทางในการที่จะใช้ยานะครับ ที่จะรักษาผู้ป่วย ที่ป่วยเป็นโรคโควิด -19 นะครับ ในประเทศไทยเนี่ย ยาที่ใช้ตอนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของยาฟาวิพิราเวียนะครับ แล้วก็ในส่วนของยา เรมดิซิเวียนะครับ แล้วก็จะมียาที่แก้ตามอาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาสเตียรอยด์นะครับ หรือว่ายากดภูมิเนี่ยก็สามารถที่จะใช้นะครับ ในการที่ จะลดการอักเสบที่รุนแรงในผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคโควิด -19 ได้นะครับ ต่อมานะครับ แนวทางในการใช้ยาโมนูพิราเวียในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้นำเข้ามาในใช้ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่ายาโมนูพิราเวียเนี่ยเป็นยาที่ยังใช้ตอนนี้ยังมีการศึกษา คือยังอยู่ในช่วงของการศึกษาวิจัยอยู่นะครับ โดยที่ในงานวิจัยเนี่ยก็ได้ใช้นะครับยาของโมนูพิราเวียเนี่ยในการรักษาผู้ป่วยนะครับ ที่มีอาการน้อยถึงปานกลางนะครับ ที่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยนะครับในส่วนของการที่จะนำเข้ายาโมนูพิราเวียเข้าสู่ประเทศเนี่ยก็คาดว่า จะนำเข้ามานะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับ 2564 นะ แล้วก็ หรือว่าจะเป็นในเดือนของเดือนมกรานะครับ 2565 นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการที่จะประสานงานแล้วก็มีการที่จะ คุยกันนะครับถึงเรื่องนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ในส่วนของยาโมนูพิราเวียร์นะครับ กับยาฟาวิพิราเวียร์นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับ คือในเรื่องของการออกฤทธิ์นะครับ ในส่วนของการออกฤทธิ์เนี่ยของโมนูพิราเวียร์เนี่ยก็ออกฤทธิ์นะครับ โดยยับยั้งหรือว่ายับยั้งของเชื้อไวรัสนะครับโควิด -19 อย่างจำเพาะเจาะจงนะครับ ส่วนในส่วนของฟาวิพิราเวียร์เนี่ยก็เป็นการที่จะสามารถยับยั้งเชื้อไวรัสได้นอกจากเชื้อของโควิด -19 ด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของโมนูพิราเวียร์เนี่ยมีความเฉพาะเจาะจงนะครับ ในการที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโควิด -19 ได้มากกว่าในส่วนของฟาวิพิราเวียร์ครับ ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังบอกไม่ได้นะครับว่าตัวใดนะครับมีประสิทธิภาพดีกว่ากันเนาะ เพราะว่าในส่วนของยาฟาวิพิราเวียร์เนี่ยยังไม่ได้มีการทำการศึกษานะครับที่มีความคล้ายคลึงนะครับกับตัวของโมนูพิราเวียร์ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงยังไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบประสิทธิภาพนะครับของยาฟาวิพิราเวียร์กับโมนูพิราเวียร์ได้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจากไทยรัฐนะครับ กรุงเทพธุรกิจ และก็ MGR ออนไลน์ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของเราพูดถึงเรื่องของยาโมนูพิราเวียร์ไปแล้ว ซึ่งเป็นยาใหม่ในการ ยับยั้งนะครับ การเจริญเติบโตของเชื้อโควิด -19 เนี่ยตอนนี้นะครับก็ได้มีการ ออกแบบนะครับ รูปแบบของการใช้ยาที่จะรักษาเชื้อโควิด -19 ขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ โรงพยาบาลโคเปนเฮเกนนะครับ ในเดนมาร์กเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับว่าได้มีการใช้ยานะครับในรูปแบบของวิธีสูดดมเนี่ยในการเข้ามารักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นของการทดลองทางคลินิก หรือว่าเป็นขั้นของการทดลองในมนุษย์อยู่นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยก็เราจะต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่ารูปแบบของยาเป็นแบบสูดพ่นเนี่ยนะครับ หรือเป็นแบบสูดดมเนี่ยว่าจะมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ในการที่จะรักษาอาการของเชื้อโควิด -19 นะครับ โอเค ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ฝนตกบ่อยนะครับ ก็อย่าลืมว่าผู้ชมทุกคนนะครับ ให้ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ก็ขอให้ติดตามนะครับว่าติดตามอย่างใกล้ชิดนะว่า สถานการณ์ของน้ำท่วมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยก็ขอหมดเวลานะครับของ FasLive แล้วเนาะ โดยที่ถ้าหากใครเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับในเรื่องสุขภาพต่างๆ หรือว่าในเรื่องของการใช้ยาเนี่ยก็สามารถจะสอบถามนะครับมาทางสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ที่ผมได้พูดไปเมื่อข้างต้นเนาะ แล้วก็ เราเนี่ยก็จะมาพบกันใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับทาง Fast Live ได้เช่นเคยเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ